ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
ห้องเตียงคู่ นะครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครยังไงคุณดอมพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
อ่า เดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าประสบการณ์เนี้ยเป็นของภรรยาผม
ของพัทยา
ผมแค่มีส่วนร่วมด้วยเฉยๆแล้วก็ผมอยากลองถามพี่เป้สักหนึ่งคำถามนะฮะ
ครับ
พอถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งที่พี่เป้ได้นอนโรงพยาบาลนะครับพี่เป้คิดว่า
อืม
ห้องเดี่ยวหรือห้องเตียงคู่มันน่ากลัวกว่ากันนะครับ
โอ้ผมพูดเลยฮะผมนอนมาสองแบบแล้วผมถ้าไปนอนอีกครั้งผมขอห้องเดียวฮะ
ผมก็คิดอย่างนั้นเลยฮะ
<chuckles>
คือแบบตอนแรกอ่ะผมคิดว่าห้องเดี่ยวมันต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
แต่พอมาเจอเรื่องที่แบบแฟนผมเจอคือแบบ
เอาเหรอ
ผมมันมีสัตว์ตัวหนึ่งในใจยาวๆมากแต่มันสะบัดพูดออกมาไม่ได้อะพี่
อืม เออ <chuckles> ครับ
เอาเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ
อืม ครับผม
อ่า คือเรื่องเนี้ยครับเป็นเรื่องของภรรยาผมคือมีอยู่วันหนึ่งอะฮะ ภรรยาผมป่วย ป่วยนี่หมายความว่าเขาปวดท้องอะครับ
ครับ
ปวดท้องมากปวดท้องหนัก
อืม
หนักแบบ คือคืนแรกสองคืนแรกคือเหมือนเริ่มค่อยๆปวดค่อยๆปวดเรื่อยๆหรือแล้วแบบ จนมันหนักแต่ว่าทีเนี้ยเขาเป็นแค่เฉพาะตอนกลางคืน
ครับ
ตอนกลางคืนนี่จะปวดหนักมาก แล้วก็เหมือนแบบอาจจะเป็นทางด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองเช็คเช็คจิ้มจิ้มดูว่าเออเป็นสรุปแล้วว่ามันเป็นที่ไส้ติ่งหรือเปล่า
เออ
ก็เลยว่า แฟนก็บอกไม่น่าใช่นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยโอเคผัดไปก่อนมาอีกคืนนึงแต่ว่าคืนเนี้ย
อืม
มันปวดมาก
ครับ
ปวดจนแบบไม่ไหวแล้วอะครับ
เออ
เลยต้องรีบ พาไปส่งโรงพยาบาลด่วน
อืม
ในคืนนั้น
ครับ
ประมาณ4 ทุ่มฮะ เขา admit เลยครับเข้าหาหมอปั๊บหมอให้นอนบนเตียงหมอก็จิ้มที่ท้องอะครับจิ้มจิ้มว่าเออคนไข้ตรงนี้ให้กี่คะแนนเจ็บหนักแค่ไหนปวดหนักไหม
อืมอืม เออ
แฟนผมก็ตอบคำถามหมอไปหมอก็ให้ประมาณอยู่7 ถึง 8คะแนนที่เสี่ยงจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ
เออ
คืนนั้นคุณหมอเลยต้องให้ admit ด่วนครับ
ครับ
กว่าจะได้ admit ก็ประมาณ เกือบตีหนึ่งตีสองอะฮะเพราะว่าต้องรอพี่พยาบาลที่เขาคอยคีย์เรื่องห้องอะครับมาว่าเออเนี่ย
ครับ
แน่นอนห้องนี้นะ
อืม
ห้องนี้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 อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
พอเขามาอย่างเงี้ยภรรยาก็โทรมาหาผมว่าเออเข้ามาดูห้อง หน่อยว่าจะได้นอนห้องไหนอะไรยังไงก็มาคุยแทนแฟนนะครับเพราะว่าเขาไม่ไหว
ครับ
ผมก็ยืนอยู่ข้างๆเตียงครับแล้วก็ดูเขาว่าเอออาการมันเป็นยังไงบ้างหมอก็บอกว่าให้ admit นะต้องนอนก่อนอะไรอย่างนี้ พี่พยาบาลก็เอามาให้เซ็นว่าเดี๋ยวนอนห้องนี้นะหก น่าจะ601นะผมจำไม่ผิดนะ
อืมๆ
601เดี๋ยวนอนห้อง601นะเป็นห้องเตียงคู่ไม่มีอะไรหรอกก็มี นอนคู่กับยายท่านหนึ่ง
อา
ไม่มีอะไรมากหรอก
ครับ
ยายเขาก็แค่แบบ นอนเปิดบทสวดอะไรเงี้ยหนูไม่ต้องคิดมากหรอกนะไม่มีอะไรหรอก
เออเออ
ในใจผมคือแบบผมไม่ได้คิดมากหรอกแต่ผมคิดมากเพราะว่าพี่พูดแบบนี้เนี่ยแหละ
ถูกคิดมากเพราะพูดแบบนี้แหละ
ใช่ผมแบบ
เออ
หรือตกลงมันมีอะไรหรือไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่พยาบาลที่ดูแฟนผมเขาก็เดินมาแล้วก็ถามว่าเออพี่แล้วคนไข้คนเนี้ยได้นอนห้องไหน
ครับ
เขาก็ดูอ๋อในห้อง601นะ เอ้าทำไมไม่นอนห้องนี้ล่ะ จะดีเหรอพี่
อา
ผมว่าอะ
อา
เอ๊ะอะไรนะจะดีหรือ
ครับ
ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเขาคงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่พยาบาลก็หันมาคุยกับแฟนผมต่อว่าไม่มีอะไรหรอกเป็นยายนั่นแหละเขา เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว
ต้องถามก่อนคุณดอมแฟนเราเป็นคนกลัวผีไหม
คือแฟนผมอ่ะ ไม่กลัวนะครับ
ไม่กลัวอา
ไม่เชิงว่าไม่กลัวแต่ว่าแฟนผมจะอิงวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
อาครับ
อ่าคือถ้าอย่างผมอย่างเงี้ยผมจะ มาไสยศาสตร์เลยแฟนผมจะเป็นวิทยาศาสตร์
อืมอืม
ถ้ามีเรื่องนู่นเรื่องนี้ผมก็จะบอกก่อนเลยว่าผีเปล่านู่นเปล่าเขาบอกไม่ใช่หรอก
เออผีไปก่อน เออ
แฟนก็จะไม่ใช่หรอกนู่นนั่นเธอคิดมากไปเองแต่แฟนผมอาจจะชอบฟังพวกเรื่อง คดีฆาตกรรมฆาตกรอะไรประมาณเนี้ยแฟนผมจะชอบ
อื ม ครับ ครับ
อ่า ทีเนี้ย คือผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับ พอเขาจัดแจงเอกสารเสร็จปุ๊บ ก็ย้ายผู้ป่วยเพื่อจะเข้าไปพักในห้อง
อืม
ในห้องเตียงรวมห้องเนี้ยครับไม่สามารถที่จะเฝ้าได้นะครับผมไม่สามารถเฝ้าแฟนได้ด้วย
ครับ
ผมทำได้แค่ขึ้นไปส่งแล้วก็กลับบ้าน
อืม
ทีนี้พอผมก้าวเข้าไปในห้องนั้นนะฮะ แฟนก็เข็นเข้าไปผมก็เดินตามเข้าไป ยายคนที่นอนอยู่อะครับเขาอยู่เตียงแรกแฟนผมจะเป็นเตียงที่สอง
อา
สิ่งที่ผมเห็นยายคือแบบ สภาพขอโทษนะครับคือยายแกไม่ไหวแล้วอะพี่
อา
คือแกใส่เครื่อง ช่วยหายใจที่สอดเข้าคอไปแล้วอะ
อืมๆคือหนักอืม
หนักหนักแล้วแล้วแบบนอนเอาขอโทษนะพี่แบบนอนพังงาบพังงาบแล้วอะครับแบบ
โอ้ๆโอ้โฮ
<gasps> อย่างเงี้ย
เออ
ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห คือผมก็ไม่รู้ว่าเออทางครอบครัวเขารออะไรที่แบบ
<clears throat> ครับ
อยากยื้อชีวิตยายแต่ผมดูทรงแล้วถ้าผมเป็นยายคงบอกว่าปล่อยยายไปได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยถ้าผมเป็นยายนะคือแบบมันหนักมากจริงๆพี่ในสายตาผมอ่ะ
อืม ครับ สงสารแกอะเนาะ
ใช่ประมาณนั้นนะครับ
อืม
ผมเห็นแกยายแกก็ใส่เครื่องช่วยหายใจใช่ไหมครับนอนใส่หมวกไหมพรมสีชมพู
ครับ
โอเคก็เอาแฟนผมเลื่อนเข้าไปเตียงที่สองครับมันจะมีตู้ขั้นกลางแค่แบบสองตู้แล้วก็มีผ้าม่านกั้นกลางใช่ไหมฮะ แล้วก็รูดผ้าม่านปิด ผมก็มองหน้าแฟนแล้วก็บอกไม่มีอะไรหรอกเธอก็นอนเดี๋ยวคืนสองคืนก็ได้กลับแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออก็หยิบโทรศัพท์มาให้ข้างๆสายชาร์จด้วยนั่นเดี๋ยวเสื้อผงเสื้อผ้าก็เดี๋ยวเอามาให้นะ คืนนี้ก็นอน เออนอนให้เต็มที่ไป
ครับ
เดี๋ยวเช้าหมอก็คงพาไปฉีดสีฉีดนู่นเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้ก่อนนะฮะ
อืม
ก็โอเคก็ bye bye กันแล้วก็ผมก็กลับบ้าน กลับเอา กลับมาถึงบ้านปั๊บก็มาเอาลูกสาวนอน ผมจำได้ว่าผมหลับไป ได้สักพักหนึ่งอะฮะประมาณตี 3ตี 4แฟนโทรมา
ครับ
โทรมาแบบ เธอ
อา
ฮัลโหลผมก็ฮัลโหล
อา อา
เธอมีอะไร บอกเขาจะนอนมีอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเธอ ทำไม เขาได้ยินเสียงบทสวดอะ
เออ
บอกยายเตียงข้างๆเปิดหรือเปล่า บอกว่ามันไม่ใช่เสียงโทรศัพท์นะเสียงคนสวด
อืม
บอกเฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกเธอเขาคงเปิดบทสวดนั่นแหละเธอคงคิดไปเองหรือไม่ลูกหลานเขาอาจจะโทรมาแล้วแบบสวดมนต์ให้ฟังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็พยายามที่แบบ ปลอบเขาไปก่อน
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ข้างๆเขาเราทำอะไรไม่ได้มาก
อา ครับ
โอเคก็ตัดสายผมก็นอน ผมจำได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโทรมาอีกอะพี่
อืม
โทรมาน้ำเสียงเดิมเลยครับเธอ ยังไม่หยุดสวดเลยนะ
อืม
ว่าไม่ใช่แล้วแหละ เนี่ยเขานอนไม่หลับเลยปวดท้องก็ปวด
ครับ
แต่ผมว่าอย่างนี้ ผมก็เลยในกระเป๋าอ่ะมันมีหูฟังอยู่เธอก็เอาหูฟังอ่ะ เสียบโทรศัพท์เปิดเพลงแล้วก็หันข้างนอนไปเลย
เออ
เออ ก็เลยบอกว่าโอเคโอเค แล้วก็นอน
อืม
ผ่านคืนแรกไป
ครับ
เช้ามาผมก็ไปหาเช้ามาเหมือนก็มีญาติญาติยายเขาก็มาเฝ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มาเช็ดตัวเช็ดนู่นเช็ดนี่ให้ยายแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือแบบยังเหมือนเดิมนะครับที่แบบ
โอ้
<gasps> อย่างเงี้ย
ครับ
แบบโอ้ ผมทำใจยากมากที่จะมองยายแก่เวลาจะไปเข้าห้องน้ำทีนึงก็ต้องผ่านอย่างเงี้ย
อืมๆอา
จูงแฟนไปเข้าห้องน้ำทีนึงก็ต้องผ่านไม่อยากมองเลยเอาจริงครับแบบเห็นแล้วสงสารมาก
ครับ อืมเข้าใจ
ก็ตรงผมต้องเฝ้าแฟนแฟนก็พาไปเอ็กซเรย์ฉีดสี เข้าที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อรอผล ก็ นอนอีกคืนหนึ่ง ทีนี้ตอนเช้าพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวคนไข้ได้ย้ายห้องนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปอยู่อีกห้องนึงนะเดี๋ยวรอเอ็กซเรย์เสร็จฉีดสีทุกนี้นั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะย้ายห้องกัน
ครับ
ในใจแฟนผมก็มีความหวังแล้ว ว่าเออไม่ต้องอยู่ห้องนี้แล้วไปอยู่ห้องอื่น พอทีนี้ เอ็กซเรย์เสร็จปั๊บ ฉีดสีเสร็จ กลับเข้าห้องเดิมครับ
อา
ผมก็อ้าวไหนบอกว่า
อา
จะได้ย้ายห้อง
เออ
แฟนก็ถามว่าไหนบอกจะได้ย้ายห้องไง
ครับ
บอกเอ้าเขาก็ไม่รู้ เออเดี๋ยวผมไปถามพยาบาลให้ละกัน ก็เดินเดินไปถามพยาบาลเนี่ย พยาบาลครับพยาบาล เนี่ยผู้หญิงห้อง601เตียง2นะครับเห็นบอกว่าตอนแรกจะได้ย้ายห้องใช่ไหมครับตอนนี้ไม่ได้ย้ายแล้วเหรอครับ
อืม ครับ
อ๋อพอดีห้องที่จะย้ายไปอ่ะมีคนไข้แอดมิทเข้ามาพอดีค่ะ
อืม
ก็เลยต้องอยู่ห้องนี้ต่อนะคะ แต่ว่าอีกคืนเดียวค่ะไม่เป็นไรหรอกก็นอนคืนนี้ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ย้ายให้ค่ะ
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้ย้ายให้แสดงว่าต้องได้นอนอีกคืน
อืม
ผมก็เลยบอกแฟนว่า เออเห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะย้ายให้นะ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ละกันคืนนี้ก็นอนไปก่อน
ครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เฝ้าได้แค่ถึง3 ทุ่มนะฮะ ผมก็แฟนกินข้าวเสร็จนู่นนนั่นก็ ผมก็กลับบ้านก็ไปเอาลูกนอน
อืม
ก็หลับไปนะฮะ มาอีกแล้วครับเสียงโทรศัพท์
อืม
มาตอนเที่ยงคืนเลยฮะ
ครับ
เธอ
อา
มีคนมาเรียกเขาอ่ะ
อุ๊ย
เนี่ย เรียกยังไงอะเธอ อีหนู
อืม
อีหนู แต่เขาหันไปไม่มีใครนะ
ครับ
เฮ้ยพยาบาลเรียกพยาบาลก็ไม่น่าเรียกอีหนูนะ
อืมใช่
ผมก็ไม่อยากพูดว่าเออยายเรียกหรือเปล่า
อุ๊ยครับ
คือไม่อยากพูดเพราะเขานอนคนเดียวผมก็แบบ
อืมเออ
ไม่สามารถที่จะขับรถไปรับเขาออกมาได้ตอนนั้นเลยมันทำอะไรไม่ได้เลยผมตอนนั้นอ่ะ ผมทำได้แค่แบบว่าเธอ ก็ใส่หูฟังนั่นแหละแล้วก็
ครับ
เออนอนไปนะหันหลังให้ยายก็ได้ไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวนอนคืนนี้คืนพรุ่งนี้ก็คงได้ย้ายแล้ว
อา
โอเคตัดสายวางกันไปผมก็หลับ
ครับ
มาอีกแล้วครับตี 3
อาโทรหามาอีก
โทรหาอีก
อา
มาด้วยน้ำเสียงเดิมเลยครับเธอ เอาไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
เรียกไม่เท่าไหร่มาสวดมนต์ข้างหูด้วย
โอ้โฮ ครับ
แต่เธอยายเขายังไม่เสียนะ
อืม
ยายเขายังไม่เสียนะยายเขายังมีชีวิตอยู่ทำไมเธอถึงคิดว่าเป็นยายล่ะ
อา
เขาว่าใช่นะ จังหวะที่เขาแบบได้ยินเสียงคนเรียกอ่ะเขาหันไปอ่ะ
ครับ
ยายแกมาถกผ้าม่านแล้วชะเง้อหน้ามามองอ่ะ
โอ้ โฮ เออ
ไหมพรมสีชมพูทำไมเขาจะจำไม่ได้อ่ะเธอ
เออคือน่ากลัวว่ะเออ
เชื่อไหมพี่ผมนอนตี 3ตอนนั้นตาสว่างแล้วขนลุก
ขนาดเราฟังจากโทรศัพท์เรายังกลัวอา
ในใจผมตอนนี้แบบชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ในหัวผมอย่างนี้เลยจริงๆพี่
เออๆๆ
ทำยังไงดีวะแบบในหัวผมคิดอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้ผมทำอะไรไม่ได้อะพี่
อืมๆ
เออผมทำได้แค่แบบปลอบใจแฟนนะฮะแล้วก็
ครับ
ให้เขานอนให้หลับ
อืม
พอนอนไปทีนี้ผ่านไปตี 4โทรมาอีกครับ
โอ้ยครับ
โทรมาทีนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนแบบว่า แฟนผมบอกว่าเนี่ยเตียงยายข้างๆอ่ะอุ้ยมีพยาบาลมารุมเต็มเลยนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
เออๆเออ
เออ มารุมเต็มเลยแล้วก็เหมือนญาติคนไข้ก็มาด้วยนะ
ครับ
เออแล้วเขาก็ออกไปกัน แฟนก็ไม่รู้ว่าคือตกลงมันเป็นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ผมไม่มีอะไรหรอกมั้งยายก็คงอาจจะอาการทรุดกระทันหันอะไรอย่างนี้ก็ได้
ครับ
ก็เลยให้แฟนนอนไปครับ ทีนี้เช้ามาผมไปที่โรงพยาบาลครับ
อา
ปรากฏว่ายายไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ยายเสียไปแล้วครับ
อ๋อ
ยายเสียตั้งแต่เที่ยงคืนครับ
ฮะ
ใช่
เฮ้ย
ยายเสียตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว แล้วทีเนี้ย แฟนผมอะนอนอยู่ใช่ไหมครับ
เออ
ต้องประมาณตี 4ตี 5ที่เขามารุมกันเยอะๆอะฮะ
ครับ
ตี 5แฟนผมปวดท้องที่จะต้องไปเข้าห้องน้ำครับก็ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำเอง
อืม
ทีเนี้ย คือแฟนผมไม่รู้ใช่ไหมครับว่ายายแกเสียแล้ว
ครับ
แต่เหมือนพยาบาลกับคนไข้พยาบาลกับ ญาติอะไรเงี้ยจัด ชุดให้ยายเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
จัดผนังพิงให้ยายนั่งนะครับใส่หมวก แล้วก็ให้ยายนั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แต่ตอนนั้นคือเสียแล้วนะ
เสียแล้วครับ
เออๆๆ
แฟนผมเดินเข้าไปแล้วแบบ ตกใจอ่ะพี่ด้วยความตกใจอ่ะ คือทำมาแล้วทำไมยายมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ตอนแรกว่ายายเสียแล้ว
อา
ก็เอ้าทำไมยายถึงมานั่งอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือชันหมอนแล้วก็นั่งพิงเครื่องช่วยหายใจเอาออกหมดแล้วเรียบร้อยปล่อยยายนั่งแล้วก็เหมือนคอตกเหมือนคนนั่งหลับอะฮะ
อืมๆ ครับ
ผมว่า ก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปเข้าห้องน้ำทีหนึ่งฮะแล้วก็กลับมานอนต่อ
อืม
พอช่วงเช้าก็ชุลมุนเลยครับญาติเยินมาเพราะว่าเข็นยายออกไป เข็นยายออกไปกันแล้วก็แฟนก็เลยถามว่าพี่คะ
เออ
ยายเสียแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะคนไข้ยายเสียแล้ว
โอ้โฮ
เสียตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ครับ
ประมาณเที่ยงคืนนะคะ
โอ้โฮ
แล้วแบบ
แล้วเออ
แล้วก็เล่าให้ผมฟังอะพี่คือแบบ
<chuckles>
ผมว่า ไปไม่ถูกเลยจริง
ใช่แล้วคนที่มาสวด อืม
สวดมาหาเรียกด้วย
ถูกแล้วมาชะแง้มเปิดม่านดูอีกอ้าว
โอ้โหคือแบบ คือถ้าเป็นผมคงในหัวคงแบบ
<sighs>
ว้าวุ่นไปแล้วตอนนั้นน่ะ
ครับอืม
ก็เลยแบบว่า ยายเขาไปดีแล้วเธอ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้นอนคืนสุดท้ายแล้ว แต่เธอก็ได้กลับแหละ
อืมยังนอนต่ออีกเหรอ
นี่ยังต้องนอนต้องนอนอีกคืนหนึ่งนะครับเนี่ย
<chuckles> โอ้โฮรู้แล้วตอนอันนี้คือรู้แล้วนะว่ายายตายแล้วนะ
ใช่คือยายตายแล้วแล้วแบบ
เออ
กระสับกระส่ายมากครับแฟนบอกเธอเขาไม่อยากนอนแล้วออกเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออออกเหอะ
มันไม่ได้อะพี่คือมันยังไม่จบกระบวนการตรวจอะฮะ
โอ้โฮ
คือต้องเช้าต้องเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งถึงจะกลับบ้านได้ครับ
ครับ
เออก็เธอเออคงไม่มีอะไรแล้วหรอกเดี๋ยว
อื้อฮือ
ถ้าคืนนี้มีคน admit อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เอามาเข้าห้องนี้แหละ
เออๆครับ
คืนนี้ก็นอนคนเดียวไปก่อน ก็สรุปว่าห้องคู่แต่ได้นอนคนเดียวคืนหนึ่งฮะ
อืม
แต่คืนนี้เป็นคืนที่หนักที่สุดครับ
โอ้โฮหนักกว่านี้อีกเหรอ
คือโทรมาหาผมทุกๆ1 ชั่วโมงอะพี่
โอ๊ย
คือแบบ โทรมาแบบมีอะไรเธอเธอยายมาเรียกเขาอีกแล้วอะ
โอ๊ย เออโอ้โฮคุณดอมแล้วตอนนั้นทำไงอะ
ผมทำอะไรไม่ได้พี่ผมได้แต่นั่งกำหมัดแบบ คิดในใจแบบ
ทรมานนะ
นี่ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆพี่
อืมๆ
คือมันเป็นห้องที่เฝ้าไม่ได้อ่ะ มันอึดอัดใจมากตอนนั้นน่ะ
ช่วยก็ช่วยไม่ได้
คือแบบครั้งนี้เรียกมาหาถามด้วยหนู เป็นไรอ่ะ
อืม
เป็นอะไรมา ใครจะตอบอ่ะพี่ เป็นผมผมก็ไม่ตอบ
ครับ ใช่
ผัดกันอยู่อย่างเงี้ยครับอีหนูแล้วก็เปลี่ยนบทสวด
อื้อฮือ โอ๊ย
แล้วก็สวดแต่เป็นสวดแบบผมลืมบอกว่าเป็นสวดภาษาจีนนะฮะที่ไม่ใช่สวดมนต์ภาษาไทยอะฮะ
อืมครับๆ
แล้วผัดกันอยู่อย่างเงี้ยครับจน ตี 3กับตี 4มีผู้ป่วย admit เข้ามาแทนนะฮะถึงเงียบ
อืม
เช้ามาก็เลยบอกว่า เอ้ยผมบอกว่าเดี๋ยวเช้าเขารีบไปเลยนะเธอใจเย็นๆนะทำใจเย็นๆไว้ฟังเพลงดังๆเลยนะถ้านอนไม่หลับไม่ต้องนอนฟังเพลงร้องเพลงไปเลย
เออ เออ ครับ
นะ ก็เลยเช้ามา8 โมงว่าผมอาบน้ำไปเลยแต่เช้า
เออ
ต้องไปดูก่อนว่าอาการเป็นไงคือแบบ
ครับ
อาการหนักอะพี่ป่วยแล้วยังขอบตาดำอีกอะ
โอ้ยจะ <chuckles> เออจะกลายเป็นโรคอื่นแทนอะ
บอกว่าเธอ จากที่เขาไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลยนะ 100%
<chuckles>
100%เลยตอนนี้เขาว่าอย่างเงี้ย
โอ้ น่าจะ 1,000,000% แล้ว เออ
โหเออเธอน่าจะสมพงษ์กับยายแกยายแกคงเป็นห่วงหรือเปล่าแบบเขาก็คงอยากรู้แหละว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หือ ครับๆอืมๆ
อืมก็ เอ็กซเรย์ครั้งสุดท้ายครับมาฟังผลว่าไม่ได้เป็นไส้ติ่งครับ
ครับ แล้ว
เป็นซีสต์ครับเป็นก้อนเนื้อในมดลูก
อ๋อเป็นซีสต์นะอืมครับ
ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะหายได้เอง
อืมๆใช่ครับ
ก็ เรียบร้อยครับก็ได้กลับบ้าน
โอ๊ยโล่ง
เรื่องก็ประมาณเท่านี้แหละครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะคือ เราต้องตีมุมออกมาเป็น2เหตุการณ์ก่อนนะครับเพื่อนๆหนึ่งเลยนะครับเหตุการณ์คนที่ เป็นคุณดอมก่อน คือมันน่ากลัวนะครับ แล้วก็คือมันน่ากลัวในที่นี้คือมันน่ากลัวกลัวด้วยกันคือกลัวว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไงต่อสองกลัวแฟนเราจะเจออะไรไปมากกว่านี้
ใช่ครับ
แฟนเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าคือมันกลัวซะสองอย่างคือเราไม่เห็นนะมันเหมือนกับว่า เราถูกปิดตาแล้วเรากำลังดูหนังผีอยู่อะแต่เราถูกปิดตานึกออกป่ะมันมีเสียงอยู่ตลอดเวลาไง เฮ้ย ยังไงวะอะไรวะอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้เรามามองมุม ด้านของคุณแฟนบ้าง เฮ้ย มันน่ากลัวมากนะ ซึ่ง คือ เราไปเห็นตอนเช้าเนี่ยคุณดอมไปเห็นตอนเช้าเนี่ย คุณยายเนี่ยเขาต้องใช้คำว่า ไม่ไหวแล้วนะ เขาฮือฮืออยู่ตลอดเวลาแล้วเขาจะเอาแรงที่ไหนมาสวดมนต์
ใช่ครับ
สอง คือ แค่จะลุกออกมาก็ยังไม่ไหวเลย ถูกต้องไหม
ใช่
แล้ว
คือต้องบอกด้วยว่าที่เขาใส่เครื่องช่วยหายใจที่สอดลงคอด้วยนะครับเขาไม่สามารถพูดได้ด้วย
ถูกต้องมันสวด ถูกต้องเนี่ย คือจริงๆนะผมอยากจะบอกคุณดอมว่าคุณดอมน่าจะเอะใจตั้งแต่แรกแล้วว่าอุ๊ยยายแกสวดมนต์ไม่ได้แต่เพียง อาจจะเข้าใจว่าเรารู้อยู่ในใจแต่เพียงแค่ว่าเราปลอบแฟนเราไม่ให้กลัว
ผมใช่ผมพูดไม่ได้พี่
<chuckles> แต่ใจเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม
เอาจริงๆแค่ผมก้าวไปคืนนั้นผมว่ามองแล้วว่าผมคงว่าอยู่ได้อีกไม่กี่วันนะผมคิดในใจเลยแต่ผมไม่พูดไม่ได้พี่
นะฮะแล้วที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆ คุณดอมบอกว่า เฮ้ย นะ หันหลังแล้วเปิดเพลงให้ยายก็ได้ ผมพูดตรงนะ ยิ่งหันหลังยิ่งน่ากลัว เป็นผมก็คงเปิดจ้องเลยว่าเอ้ย แกจะขยับหรือยังไงเพราะว่าหันหลังอ่ะโอ้ยคุณดอมเอ้ยเสียวหลังว่าไปนะ อยู่มาสะกิดเรียกเอาไงน่ะมันน่ากลัวกว่า
ผมนึกภาพตอนนั้นออกอะพี่นึกว่าแบบนอนขดหันหลังอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ใช่
แล้วแบบพอเพลงจบ
หันมา
แล้วเขาได้ยินเสียงคำว่าอีหนู
โอ้ย
พอหันไปแล้วเป็นแกจะโงกลงมาอย่างเงี้ยผมโอ้โห
จะ โอ้ ย เออนี่นะฮะคือผมเกริ่นมาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วเห็นว่าที่ผมบอกว่า ผีที่น่ากลัวที่สุดเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวที่สุดนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เจอผีแล้วหนีไม่ได้ เนี่ยมันน่ากลัวหนึ่งเลยนั่นก็คืออันดับแรกเลยในลิฟต์หรือห้องพยาบาลห้องคนป่วยแบบเนี้ยซึ่งคนป่วยที่นอนติดเตียงอยู่แล้ว มันไปไหนไม่ได้ไง มันต้องโดนหลอกแบบซึ่งหน้า ว่าเขาจะหลอกอะไรว่าเขาจะเสนอเรื่องอะไรให้เราฟังเรื่องอะไรให้เราดูนึกออกปะถ้าเป็นเรื่องที่มันแบบน่ากลัวก็เราก็ซวยไป
ใช่ครับ
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณดอมถามผมว่า ถ้ามีโอกาส อ่ะไปพักห้อง อยากจะเป็นเลือกได้เป็นห้องเตียงคู่หรือว่าห้องเดี่ยวผมเลือกห้องเดี่ยวเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วไม่ได้เจอผีนะแต่เพียงแค่ว่าความรู้สึกมันน่ากลัวมันต่างกันแต่แวบแรกคนที่ไม่ได้ไปนอนอ่ะเขาจะมองว่า
ใช่ใช่ครับ
เตียงรวมอ่ะ มันไม่น่ากลัวเออมันมีเพื่อน
สบาย เออมีนอนมีคนนอนเป็นเพื่อน
อ่าใช่ครับตอนนั้นผมเป็นไข้หวัดใหญ่ นะฮะแล้วอย่างที่เรารู้กันคนห้องที่เขากักกันเชื้อเนี่ยเขาจะไม่มีใครมาอยู่เลยนอกจากว่า
ใช่ครับห้ามห้ามเฝ้า
ใช่ครับอาจจะเป็นคนที่เป็นไข้ด้วยกันเนี่ยคือนั้นตอนนั้นผมอยู่เตียงรวมก็คือเอ้ยอาจจะมีเพื่อนนู่นนั่นนี่ก็ว่าไป มันมีเตียงอยู่ก็จริงครับแต่มีผมคนเดียว เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกระแวงว่าเตียงนู้นเตียงนี้ถ้ามันดังขึ้นมาจะทำยังไงนึกออกปะ
ตื่นมาดึกๆเนี่ยเจอคนนอนข้างๆเงี้ยหลอนเลยนะพี่
โอ้ ถูก แล้วทีนี้พอผมได้มีโอกาสมานอนอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยขอแอดมิดแบบขอห้องพิเศษเลยแล้วรู้สึกว่า เออมันเหมือนกับเราอยู่คนเดียวนึกออกป่ะถ้าเจอ
มันส่วนตัวดีใช่ไหมฮะ
เออ เออถ้ามันเจออะไรก็คือก็คงจะซวยแล้วอะเจอก็เจอแต่เพียงแค่ว่าเราไม่ต้องไประวังระแวงกับใครก็ไม่รู้ที่อยู่ข้างๆเรานึกออกป่ะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าได้ไปเจอกับคนไข้ที่เขาอัธยาศัยดีไม่ได้เป็นเคสหนักคุยได้เป็นเพื่อนไปก็ดีไปนึกออกปะแต่จะเจอเคสหนักอย่างคุณยายคนเนี้ยหรือคนที่เรื่องก่อนเนี้ยหน้าเนี้ยโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้งานเข้านะ บอกได้เลยว่าเราอะร่างกายเราอาจจะหายดีแต่สิ่งที่จะได้กลับมานั้นอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพจิต
ใช่จิตใจแย่กว่าเดิม
โอ้ยได้ครับงั้นก็ฝากบอกคุณแฟนด้วยนะบอกว่า โอ้ยเป็นอีกประสบการณ์หนึงที่ทำให้คุณแฟนเนี่ยต้องเชื่อเลยว่าผีมีจริง
คือผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยผมรับปากกับแฟนว่าแฟนขอว่าคือผมมาพูดแล้วว่าเออมีเรื่องเล่าแล้ว
นะฮะ เออทำไมไม่ให้แฟนมาเล่าอ่ะ
แฟนเลยบอกว่าแฟนบอกว่าเธอขอได้ไหมไม่อยากให้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง
อ้าวทำไมอ่ะ
คือประมาณว่าแบบว่าเออเรื่องของยายเขามันกลัวแบบกลัวยายเขาจะอันนี้อะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ
อื ม ครับ
กลัวไปกวนแกหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบไม่อยากให้เล่าให้ใครฟัง
อืมครับ
เออก็เลยรับปากแบบอิบๆไปอะครับ
อ๋อ
แล้วก็มาเล่าให้พี่ฟังนี่แหละฮะ
<chuckles> โอ้ยครับเดี๋ยวว่างๆนะถ้าคุณแฟนมีประสบการณ์ก็ลองให้คุณแฟนมาเล่าให้พวกเราฟังบ้างนะคุณดอมนะ
ไม่แต่ผมมีอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องสั้นๆนะครับว่างไหมฮะ
หมายถึงจะต่อเลยใช่ไหม
ได้ต่อได้เลยครับมันเป็นเรื่องสั้นนะฮะ
สั้นๆอ่ะยังไงฮะต่อเลยฮะ
ไม่สั้นมากคือ มัน มันอารมณ์เดียวกับแฟนผมเลยแต่ว่าทีเนี้ยไม่ใช่แฟนแต่เป็นผมเอง
อืมยังไง
คือเวลาผมเข้างานกะดึกเหมือนวันเนี้ยครับ
ครับ
ห้องมันจะมีห้องเก็บของแต่ว่าไว้ที่ผมเป็นห้องนอนนะครับพี่นึกภาพห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆใช่ไหมครับ
นึกออกครับ
แล้วก็จะมีประตูเหล็กประมาณ เหมือนประตูบ้านนะครับแต่เป็นสองบานติดกัน
อืม อาครับ
แล้วก็จะมีกระจก เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆน่าจะประมาณ1 ฟุตนะครับ1ไม้บรรทัด
อืม
ยาวกว้างน่าจะประมาณ ครึ่งไม้บรรทัดได้
อืมๆ
จะมีกระจกอยู่สองบานแล้วในห้องนั้นคือประตูอ่ะมันจะมีออกได้แค่ประตูหน้าประตูเดียว
ครับ
เหมือนอารมณ์ถ้าปิดทะล็อกห้องนั้นคือห้องปิดตายดีๆนี่เองอะฮะ
อืมๆ
เวลากะกลางคืนแล้วผมถ้าว่างจากงานที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมก็จะไปนอนห้องนั้น
ครับ
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดหรืออะไรที่เขามาสอดส่องเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
ก็มีอยู่คืนหนึ่งครับผมก็กาง เขตกลางนู่นกลางนี่ไว้ให้ปิดเวลาคนมาส่องที่ตาไอ้ส่องกระจกว่าเออแอบนอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ผมอาจจะเป็นคนนอนที่แบบไม่ได้นอนปิดไฟอะครับนอนเปิดไฟ จนจังหวะที่เรากำลังจะหลับเลยผมกำลังจะหลับเลยพี่
อืม
ถังเหล็ก ใหญ่แบบยาวประมาณเข่าอะครับ
อา
ร่วงลงมาร่วงได้ไงก็ไม่รู้พี่
รู้จากไหน
ร่วงจากมันจะมีถังยังอื่นอีกครับวางแล้วก็นี่วางอยู่ข้างบน
อ๋อ อา
อยู่ๆร่วงลงมาได้ไงก็ไม่รู้ครับ
ๆครับ
ตึ้ง ผมก็สะดุ้งตื่นเลยนะครับนอนอยู่ในห้องคนเดียว
อืม
ก็เอ้าทำไมถึงแบบ ร่วงขึ้นมาเออผมก็ โอเคเดินสำรวจ ก็เอาถังนั้นนะไปเก็บ
อืมครับ
แต่ไม่ได้วางข้างบนนะฮะกลับวางข้างล่างเหมือนเดิม
อาๆ
แล้วก็กลับมาตรงที่นอนแล้วจังหวะที่ ตัวเองกำลังโน้มตัวลงนอนตะแคงอะฮะ
อืม
ประตูตรงที่มีกระจกอะครับ
ครับ
ผมเห็นคนเอามือป้องแล้วก็ส่องเข้ามาในห้อง
อาเหมือนส่องดูเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อา
ผมว่าเอ๊ะ แต่ว่าประตูข้างหน้าไม่มีเสียงเปิดนี่
ครับ
ถ้ามันเป็นเสียงประตูสแกนนิ้วครับมันต้องมีเสียงตี๊ดเสียงตาดถ้ามีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ใช่ครับ
ผมก็โน้มตัวลงนอนสักพักเอะใจก็เลยค่อยๆชะเง้อหัวขึ้นมาดูอีกทีฮะ
ครับ
จากไอ้ กระจกที่มีอันหนึ่งคนส่องมาป้องมานะครับทีนี้มีสองคนป้องมามองผมพร้อมกัน
อืมๆ 2คน
ใช่
เออ
จังหวะนั้นผม นอนเลยครับ คือเปิดเพลงดังๆแล้วก็หลับเลยครับทำอะไรไม่ได้เลยครับทีเนี้ย
เออ ครับเออ
จะวิ่งออกประตูก็ไม่ได้ครับว่ามีประตูเดียว
อืม ครับ
นี่แหละครับเรื่องที่เจอที่ทำงานนะ
เออ เราได้ไปถามไหมว่าที่ทำงานมีประวัติหรือมีใครเจอแบบนี้ไหม
คือถ้าพี่แอดมินเขาก็จะได้ยินแค่แบบได้ยินเสียงมีคนคุยกันในห้องนั้น
เออ
หรือแบบเสียงเปิดเพลงดังๆอะไรมาเนี้ยครับ
ครับเออ
จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่
อาเขาอาจจะมาเตือนเราหลอกเราหยอกเราว่าเฮ้ย อย่ามาแอบนอนหรือเปล่าไม่รู้อะนะประมาณเนี้ย
แต่คนอื่นนอนกันเยอะแยะไม่โดนนะฮะทำไมผมโดนก็ไม่รู้
เออๆอาจจะถูกโฉลกกับผีก็ได้ นะครับ
โอ้ไม่ได้อยากถูกเลยนะพี่จริง
<chuckles> อ้าวได้ครับนั่นก็เป็นประสบการณ์นะครับของคุณแฟนแล้วก็
ๆอ่า
เป็นประสบการณ์ร่วมของเราด้วยซึ่งเราก็อยู่ในสายโทรศัพท์แต่มันเหมือนว่าเราอะ อื้อฮือ ช่วยอะไรเขาไม่ได้
ใช่
อ๋อนะครับ
มันหนักใจจริงๆพี่จังหวะนั้นอ่ะผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ถูกต้องเข้าใจเข้าใจ เข้าใจครับแล้วยิ่งเป็นแฟนของเราด้วยนะมันยิ่งโอ้โฮแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแล้วคุณแฟนกลับมาเขาว่าอะไรเราเปล่าต่อว่าเราไหมไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีว่าอะไรคือเข้าใจครับ
เขาเข้าใจอะนะ อืมๆอาโอเค
คือว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ยผมก็อ่ะลูกก็นอนข้างๆแฟนก็อยู่โรงพยาบาลเนี้ยจะทิ้งลูกแล้วไปนู่นเลยก็ไม่ได้
เออ ถูกต้องถูกต้องครับเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนะครับโอเคได้ครับคุณดอมขอบคุณมากนะครับแล้วยังไงก็ขอให้คุณแฟนแล้วก็คุณดอมนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะ
ขอบคุณมากครับพี่
เออนะครับขอปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรร่ำร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่พี่เช่นกันนะครับ
รวยรวย รวยแบบ รวยแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะ
โอ้อยากถูกรางวัลที่หนึ่งจังเลยฮะ
<chuckles> เอาอย่าไปขอเยอะนะครับเพราะว่าคนขอแบบเนี้ยมันเกือบทั้งประเทศต่อคิวเยอะต่อคิวนาน เออนะครับ เอาเท่าที่เราพอรับได้ก็พอ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เป้เช่นกันนะครับผม
<chuckles> โอเค ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับคุณดอม
ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ